ก่อนหน้านี้ขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดท้ายรถอะค่ะลำบากขายแบบฝนตกอะไรอย่างเงี้ยต้องเก็บของ เพราะว่าขายไม่ได้ลูกค้าไม่เข้า ชื่อนางสาวภัทราภรณ์ ชมภูไลค่ะ ชื่อเล่นลูกปลา ตำแหน่ง dealer Shihada ก่อนหน้านี้ขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดท้ายรถอะค่ะ ขายมาได้สองปีลำบากขายแบบฝนตกอะไรอย่างเงี้ยต้องเก็บของ เพราะว่าขายไม่ได้ลูกค้าไม่เข้า รายได้ต่ออาทิตย์ก็ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาท เอามาใช้ชีวิตประจำวันไม่พอ ตอนนั้นต้องดูแลแม่ค่ะ เพราะว่าแม่แกมีโรคประจำตัวเยอะ พอดีไปเจออิงอะค่ะ ขายกูต้าในเฟซ ทีเนี้ยตอนนั้นคือมีลูกอะค่ะ เพิ่งเกิดน้องแล้วทีนี้แบบอยากดูแลตัวเองอะค่ะ ก็เลยทักหาอิงไปแล้วก็บอกว่าขอลองทานหน่อยสักหนึ่งกล่อง ก็ได้ลองทาน พอลองทานก็แบบมีความรู้สึกว่าอยากกลับมาขายของออนไลน์ดู เพราะว่าตอนนั้นก็แบบไม่ได้ทำอะไรแล้ว เป็นแม่บ้านแบบอยู่บ้านเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทาน Shihada แล้วอะค่ะ เห็นผลแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงภายใน สาม วันถึง เจ็ด วัน คือแล้วก็ไม่มีสารตกค้าง และที่สำคัญกูต้าช่วยขับล้างสารพิษในตับด้วย ก็เลยทำให้มั่นใจแล้วก็ทำให้เลือกแบรนด์ Shihada ค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าความสำเร็จใดต้องอยู่ที่ความอดทนเท่านั้นค่ะ ขอให้แบรนด์ Shihada เป็นตัวเลือกของคุณนะคะ